สวัสดีครับเพื่อนๆน้าๆที่เข้ามาชมช่องโก๊ะสายล่าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมายิงปลาคลองหน้าไม้ครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดของผม เดี๋ยวผมจะ ลองดูซิว่า จะมีตัวไหมสภาพหมายมีแหนลอยอยู่ ปลานิลก็จะลอยตอดแหนมั่งว่ายมั่งเดี๋ยวมาชมกันว่าจะมีผลงานไหมครับวันนี้ มาเจอ น้ากล่อมครับ น้ากล่อมคำชมพู กำลังจ้องอยู่เลย ได้ครับเนี่ย
ยังเลยครับ
ยังเลย
เพิ่งออกมา
ครับเดี๋ยว ดูน้าก็ขึ้นปืนแล้วน่าจะมีตัว เดี๋ยวผมก็ปืนมาด้วยเดี๋ยวผมค่อยนั่นลองดูครับ ว่างๆ เดี๋ยวมาชมน้ากันสักตัวหนึ่ง น้าเดินไปดูหน่อยดิ เนี่ยผมเห็นมันลอยมาทางเนี้ย แกขึ้นไปนั่งบนงบไม้
ที่มันลอยตัวไม่ค่อยใหญ่
วันนี้เอาแค่เต็มถังนี่ก็พอแล้วลังโฟมเนี่ย เดี๋ยวผมไปจ้องนู้นแล้วกัน โอ้โหปลาช่อนจิบน้ำ ไม่เห็น เดี๋ยว ผมจะเลือกดู ที่มันพอได้ ปลาเกลือสักตัว เดี๋ยวดู ใส่สวยๆ นะว่ายไปนู้นแล้วนะ ขึ้นยัง มันใต้น้ำมันยิงยาก แล้วปลามันไม่อยู่กับที่ปลามันเคลื่อนที่ด้วย ดูแล้วว่าวันนี้น่าจะเจ็บหน้าท้องแล้วครับขึ้นปืนเนี่ย โอ้โห ไม่โดนเหมือนกัน วันนี้จะมีผลงานไหมเนี่ยเพราะว่า ปลามันค่อนข้างจะ ว่ายไปว่ายมาแล้วก็อยู่ลึกกว่าผิวน้ำครับ ลองลุ้นนะครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ หงายท้องเลยทีนี้ ยากลำบากเกิน นี่ครับ กว่าจะจับทางถูกครับ ก็มีแต่ ไซส์นี้ครับ มาลุ้นกันต่อครับ ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่ครับได้มันได้มัน ขึ้นต้นไม้ดีกว่ามั้ง แต่ยิงยากกว่าตั้งนิดนึงครับเพราะมันมีต้นไม้มันฝางอยู่ข้างหน้า จะต้องออกซ้ายออกขวาข้างหน้าไม่ได้เลยครับ เรียบร้อยครับตัวที่สองแผลไปเลย โน่นนักกอมบอกว่าทำไมปืนผมถึงแม่น ปืนผมมันเป็นรางปืนศูนย์ครับ อ่ะ อุ้ย เกะกะไปหน่อย อ่ะ ชมกันไปเรื่อยๆครับ รางปืนศูนย์มันจะดีอย่างหนึ่งมันถ้าเราเล็งให้ตรงเนี่ย โอกาสได้ค่อนข้างเยอะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปืนใครก็ปืนมันครับแล้วแต่เราเล่นเอาเองครับ อยู่ที่การฝึกซ้อมของเรา แต้มที่สองมาแล้วครับ สายปลาเค็ม นี่ครับ สายปลาเค็ม อันนี้อาจจะโดนหมิ่นไปนิดนึงถ้าไม่หมิ่นนะพอดีครับเนี่ย ออกมากลางตัวเลย ถือว่าใช้ได้ อ้าวเย้ย ออกไปนอกเบ้านู่นเนี่ย นักกอมหวานหน่อยนักกอมเดี๋ยวคนถีบรถ ขับรถล้ม ต่อครับเมื่อกี้หาต้นไม้ขึ้น เพราะว่า ต้นนั้นมันยืนลำบากครับ ได้ต้นนี้แล้วครับ พอยืนได้ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆครับว่า จะมีปลา เข้ามาให้เรายิงไหม ตัวนี้ค่อนข้างมีไซส์นิดนึงครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอให้มันหันข้างนิดนึงครับ หันหน้าใส่ผมอยู่ โอเค อุ้ย ลืมปลดล็อก เรียบร้อยครับ สายวิ่งแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย ก็ ลำบากนิดนึงครับประมาณนี้ ประมาณนี้เลยว่าลำบากครับ นี่ครับ รางปืนศูนย์ครับซื้อมาจากช่างวิษณุ ถูกใจมาก ขอให้มีโอกาสได้เล็งครับปืนกระบอกนี้นะครับ จะไม่ค่อยพลาด ชักเริ่มฉลาดเลยครับผมเดินมา มันหายไปเลย อันนี้หันหน้ามาครับ ลองดูสักตัวครับหันหน้าก็หัน เรียบร้อยครับ ไม่รู้เข้าตรงไหน เรียบร้อยเรียบร้อย ได้อยู่ ลองดูสิครับว่า จะโดนตรงไหนตัวนี้ อุ้ยนึกว่าหลุด นึกว่าหลุดนึกว่าหลุด นี่ นี่ครับ ดูสวยงามนะครับ หันหน้าก็หันนะครับ เริ่มฉลาดแล้วครับ นี่ครับครับ นี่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  นี่ เรียบร้อยครับ โดนครับ วิ่งปี๊ดเลยฮะ เดี๋ยวปลาขึ้นก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวไม่ใหญ่หรอกไซส์พอๆกัน เลือกเอา3 ขีดได้มั้ง ดอกติดแล้วครับ เกี่ยว นี่ฮะ พอได้ครับ นะท่านใดที่เข้ามาชมช่องโก๊ะ สายล่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผม ก็ฝากนาๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ